ภาพที่เห็นอยู่นี้คือ ภายใน วิหารคลังบน วัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทสระบุรี วันนี้ทางวัดมี งานในเทศกาลตรุษจีนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2556 ภายในวิหารคลังบนนั้น มีสิ่งดีๆที่ เก็บเอาไว้ เยอะมากวิหารเล็กๆแต่คนมองข้ามนะ พระประธานองค์นี้ชื่อพระศรีอริยเมตไตรแปลกมาก พระศรีอริยเมตไตรเป็นพระประธานในวิหารหลังนี้ และมีของดีอันหนึ่งก็คือพระเขี้ยวแก้ว ที่อยู่ในเจดีย์นั่นแหละพระเขี้ยวแก้วมีมาดั้งเดิมแต่โบราณเลย พระเขี้ยวแก้วนั้นที่ดังที่สุดก็คืออยู่ที่ ศรีลังกา ชาวศรีลังกานับถือสุดชีวิต ทหารถือปืนคุ้มกันอยู่แล้วก็พระเขี้ยวแก้วที่ ประเทศจีน เมืองไทยนึกว่าไม่มีซะอีกมีเหมือนกันที่ สระบุรี อยู่ใกล้ๆกับรอยพุทธบาทสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทอยู่ที่วิหารคลังบน อยู่ที่วิหารคลังบนวิหารคลังล่างก็เป็นที่ชาวจีนนับบูชากันที่นี่นั้นคนบางคนหรือคนส่วนใหญ่เดินข้าม ไม่เห็นมองชะเง้อมองเข้ามาแล้วก็เดินผ่านไปแต่จริงๆแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากสำคัญมากมีจิตรกรรมฝาผนังมีพระพุทธรูปเก่าๆมีฤาษี มีรูปปั้นฤาษีที่ดูแลรักษารอยพุทธบาทอยู่ด้วยเยอะมากนะต้องมาให้เห็นกับตามาดูด้วยตนเอง มีบุษบกโบราณเนี่ย เดี๋ยวก็จะให้ดูทีละช็อตทีละช็อตบุษบกโบราณ พระจากกรุงเทพทำมาถวายให้ คงจะเกือบ100 ปีละ นี่บุษบกแต่ก่อนนี่เอาพระเขี้ยวแก้วใส่บุษบกไปแห่ งานประจำปีทุกปี นะ ถามคนเฝ้าก็บอกว่าต้องนำพระเขี้ยวแก้วออกไปแห่เวลามีงานประจำปีแห่ให้คนได้ไหว้ทุกปีไม่งั้นเกิดอาเพศว่างั้นเทวดาไม่ยอม ให้คนได้กราบไหว้ เดี๋ยวจะไปดูพระเขี้ยวแก้วใกล้ๆกัน นี่คือ เจดีย์เป็นที่ เก็บพระเขี้ยวแก้ว วัดพระพุทธบาท อำเภอพระพุทธบาทสระบุรี ด้านหลังก็คือพระศรีอริยเมตไตรพระประธานในพระศรีอริยเมตไตร ถูกบังไม่เป็นไรวันนี้จะพาดูพระเขี้ยวแก้ว เขาเปิดแย้มให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยพระเขี้ยวแก้ว งาช้าง ไม่รู้ของจริงหรือของแท้ เอาละดูพระเขี้ยวแก้ว
เราแฟนไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลืมให้เขาอีก ลืมเอาอันนี้ไปลอง
ดูด้านในดูด้านในด้านในด้านในพระเขี้ยวแก้ว
ไหนแล้ววะ ถังไม่ได้รองน้ำเลย
อันนี้เป็นบุษบกพระเขี้ยวแก้ว อยู่ใน วิหารคลังบนพุทธบาทสระบุรี
ก็ดันดันดันออก ไปหามั่ง เนี่ยตรงผมออกมาค่อยกระเถิบกระเถิบไป
ถามคนเฝ้าก็บอกว่า จะต้องนำออก ไปแห่ ให้คนได้กราบไหว้ทุกปี เวลามีงานประจำปี อยู่ในวิหารคลังบน
เรือ
มันเปิดวิกถึงเป็นได้ไหมคะ
นี่คือพระเขี้ยวแก้ว ที่ประดิษฐานอยู่ใน วัดพระพุทธบาทสระบุรี อยู่ในวิหารคลังบน ใกล้ๆกับรอยพุทธบาทนั่นแหละ คนหลายคนไม่รู้ว่าที่นี่มีของดีคือพระเขี้ยวแก้ว คือไปสนใจแต่พระพุทธบาทอย่างเดียวเนี่ย ตรงนี้สำคัญมาก สวยมากของเก่าแก่แต่โบราณ ความมีสี่แห่งในโลกที่ประเทศไทยก็มีเหมือนกันนี่ ไม่ต้องไปศรีลังกาแต่มาที่เมืองไทยก็ได้แล้ว คนที่มีเงินไม่มากไม่ต้องไปศรีลังกา <laughs> มาที่เนี่ยที่สระบุรีในวิหารคลังบน นะ เขาจะแย้มให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยคนเฝ้าใจดีให้แย้มให้ดูนิดหนึ่ง สำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสได้ไปดูจากคลิปวิดีโอนี้ นะเป็นบุญของเรา ได้เห็น นี่ ปกติเวลามีงานประจำปี จะใส่บุษบกนำออกไปแห่ให้ชาวเมืองได้กราบไหว้ อยู่ในวิหารคลังบนด้านหลังเป็นพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็พระพุทธรูปเก่าๆแต่โบราณตั้งแต่สมัยอยุธยา นี่